ข้าวพี่น้องงามโพดงามโพเนาะ งามจนว่าล่ม อันนี้คือที่มาของคำว่างามจนล่มเด้อทุกคนเบิ่ง ผู้ใดสิมาสางก็มาซอยแหน่เด้อ คันฝนนำทุกมื้อนี่คือสิออกงอกคาฮวงอยู่ ข่อยว่าเบิ่ง ปูว่าคักว่าแม่นสาด ไฮ่นี่เบิดไฮ่เลย มื้อก่อนอันป้าลาวปั่นข้าวหาบ่ได้ล่มคักปานนี้ เตรียมตัวจ้า สางข้าวกะไคอยู่ แต่ว่าหมากมันทันได้อิ่มคักปานใดเนาะ บ่ได้ล่มแต่ข้าวสวรรค์เด้อ ข้าวปาลีกะลงคือกันละนี่ ของเพิ่นแฮงอิ่มคักก่อนของสวรรค์อีก ข้าวสุกแล้วของลาวหันสุกกายครึ่งเนาะ น้ำยังอังไฮ่นาอยู่ ตัดกะตัดบ่ได้ เกี่ยวกะเกี่ยวบ่ได้ ป๊าดโถ อยู่ในนี่กะจนหางแดงเบิดแล้วจุเจ้าเอ้ย ข้อยละว่าเจ้าทันได้พอเหมา บ่ได้แท้เจ้าสิสุกแล้วตินี่ ป๊าดโถ สะออนฮวงข้าวปีนี้เด้ งามแท้ๆ ปะ เฮาพาทุกคนลงไปยามโต่งอีกก่อนเด้อทุกคน พาอาคงไปเลาะเบิ่งข้าวนาเลย เพราะว่าเราบ่ค่อยได้ลงมาช่วงที่เกี่ยวข้าวเนาะ ลงมายามแล้งบ่ บางหันนะก็ก่อนทันได้ดำนาบ่สินะ มายามข้าวออก สะออน ทางไหนอิ่ม ทางนี้กำลังสิหางแดง แท่น่ะดำนาห่างๆ ก็ถือว่างาม ได้ก่อข้าวจนว่าติดกัน โอ้ ลมเย็นเวิงๆ ข้าวจนเพียงแอว บ่ได้ยากก้มเด้อปีนี้เด้อ เป็ดไก่ก็พร้อมเด้อจ้าเนาะ ผู้ใดสิมาเกี่ยวข้าวนี่สมัครเลยจ้า ฮับบ่อั้นพี่น้อง ต้มเป็ดต้มไก่ฟรีเนาะ นาสวรรค์เอง นี่ป๊าด อิ่มคักอีหลีข้าวปาลีนะ เห็นปะ บ่อนที่มันอิ่มๆนะมันต่างกันจนมันสุกกรอบเบิดเลยค่ะ งามบักคักเลย ฮะ นานาสาวร แต่ก่อนลาวก็เคยลงมาเฮ็ดนาเด้พี่น้อง อาคงหั่นเนาะ ก็บ่เชิงว่ามาเฮ็ดดอก มาซอย มาเกี่ยวซอย ดำซอย ตั้งแต่สมัยมีแต่รถไถ ก็ว่ารวยเด้ ยุคก่อน ลาวขี่รถโดยสารมาฮอดปากซ่อง และสิเข้ามาบ้าน และบ้านสวรรค์มันผัดอยู่ไกลทางเนาะ บ่มีรถเข้ามา คนในบ้านเขาขี่รถไถออกไปปากซ่อง เขาก็บ่ให้ขี่นำ ย่างมาจนฮอดบ้าน คิดเบิ่ง กำลังเล่าสู่กันฟัง ข้าวกลางก็จนเริ่มสิหางแดงแล้วเจ้เอ้ย ป๊าดโถ ของเพิ่นหันสุกทั่วท่งเบิดแหละ
เออ คันเกี่ยวน่ะยาวจังหวะนะ
มันไวอยู่ดอก เกี่ยวมือหนึ่งก็แล้วโน่นนั่นน่ะ ท่งนั่นก็สุกแล้วบ่ เป่งน้ำเท่าใดก็บ่แห้งจักเทื่อ บัดอยากให้แห้ง ช่วงที่ดำนั้นกักน้ำไว้เท่าใดก็บ่ทัน จนได้สูบน้ำใส่ เบิ่งน้ำในไหนา ซอนบ่ได้เว้าเอา อู้ ยังมีปลาค่อลอยอยู่ เห็นบ่นะ
วัดลงก่อน มันบ่ไหล
ปลาค่อ ได้ยินว่าปีนี้เพิ่นสิเอาคนงานมาเด้อ เกี่ยวข้าวบ่
จ้ะ
ป๊าด
คนงานสิมาซอยจ้า
คนงานสิมาซอยเกี่ยวข้าวเด้อปีนี้เด้อ
จ้า เขาบ่ได้ใช้เงินดอก เขาสิมาซอยเอาข้าวปลูกเขาว่า
อ๋อ สิมาซอยเอาข้าวปลูก เขาเจ้าอยากได้ข้าวปลูก พี่น้องมาซอย
เฮาบ่ให้จ้าง แล้วเฮาไปซอยเอาข้าวปลูก
ไป ย่าง
ไปใช้โต่งนะ
พูน
เราจะย่างไปตะหนาเจ้า
ไกลเติบ
ผู้อันเจ้าก็โง่เลย โง่ลงไปข้างน้อง
ข้าวอันนี้ก็จนสุก เฮาลงมามื้อก่อนข้าวมันกำลังอันนั้น โอ้ย พี่นายบอกว่ามีโดรนบินเด้เนาะ คือสิคัก วิวคือสิงามแฮงพี่ อยากได้เด้ ไปหาราคามาเบิ่งก่อนนะ เอามาบินมุมสูงจักหน่อย คือมันจะเห็นวิวทุ่งนาเบิดเลยแบบงามมาก พายบ่อนซอนมาใส่ตุ่มกุ้ง น้ำหน่อย จะว่าใส่ตุ่มถืกบ่จักเนาะ ตุ่มหยัง โอ้ย ข้อยอยากใส่ตุ่มกุ้ง ตุ้มกุ้งน่ะได้บ่ มือแรงยังสีใส่ก็
ถ้าใช่กับช่องแค่ข้าวกับปุ๊กลงใครเห็นนะบุกยากกับปุ๊กน้ำ
อ๋อ เพิ่งแนะนำให้นานี่พี่น้องยังไหลหลวดหลวดอยู่ แต่ละป่าแต่ละให้นะมีป่าจุบเจี๊ยบจุบเจี๊ยบ น้ำไหลอยู่ ป่าซิวน่ะมันมา ช่วงยามเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องดอกอันนี้มันสิบานดอกหญ้าปลาดุกนี่เรื่องหุ่งอยู่ ค่ะมันเป็นปลาหนาๆนางงามเลยนี่ มีอะไรไหม ตูบมากขึ้นแล้ว
มันก็รอดเอาไปเลย ใช่
หายไป น้ำมันก็ไหลแห้งอยู่เลยพี่น้องเพราะว่าระเบ้าเราเป่งอัน ให้หน้าลงมา มีแต่ปลาซิวหน่อย
ว่าเพลงมันเต้นแดงๆแดงๆอย่างนี้ มันก็รอดออกไปสิเนาะ
คุณยุบยุบยุบอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวปลาตะเพียนลง โอ้เห็นบ่นะ โอ้ปลาตะเพียนลงแล้วเด้อ นี่จังว่าปลาเบากี้ของแท้ เห็นอยู่ว่าออกแต่น้องเนาะ พี่ตัวหนึ่ง เห็นปะ พี่เพิ่นเล่นขึ้นมาในนี่
ไป
นี่ เห็นว่าในลีนี่นะนี่
เว้ยแม่ ใช้เขาใช้
ไปแล้วผู้ลงผู้แล้ว ผู้
ปากมันโตๆกับเงินเนาะ
รุ่นรุ่นรุ่นอุ้ยงูตัวบักใหญ่ๆนึงนั่น
สักอย่างมันเนาะ
งูหยัง
งูแดงตังแดงเงี้ย
พาคนในเมืองมาหยามตรงหยามลีพี่น้อง เราอยู่บ้านเราบ่ได้หยามด้วยนะ พอบริมีตรงมีลีเนาะ เสียดายบ่ได้ลงมาถึกช่วงที่ฝนตกแห้งๆแล้วคือสีม่วนอยู่
ชั่ว
ชวดชวดไหม
ว่ามีจะงู
โอ้
มีจะงู เด็ก ฮันเด้
โอ้มานอยู่งูตัวบักใหญ่ๆนึง
ได้ปลาตะเพียนมาซื้อก็ได้
งูยังไง เจ๊ อู้มันคือจ่องคอสิ
อย่าหยางตัก
ได้ทำบริตักเด้อ
เอาเนี่ยมาตักในวัน
มึงในป่านะ เจ๊น่ะยังเสามาหามันอยู่
มันก็สิออกก็ยามันก็อยู่ของมัน เด้เอาเนี่ยตักมาตักอ๋อหูน่ะ
ฮะมาสิจ้าปลาตะเพียนเบากีลงตรงพี่น้องมึงตีผู ตัวบักใหญ่ๆนะ
ออกมานะแม่ มาอยู่หยังนี่ อุ้ย อุ้ย
ป้าเจ๊นะ กาแฟย่านอยู่กาแฟ โอ้ มันมาโผล่อยู่นี่ เห็นปะ
มันก็ใส่ที่รูปป่านั่นแหละ
นี่
ลูกยังเอาเนี่ย
โอ้ โต่งนะ เบิ่งตี้น้ำทางก้นมันยังไหลอยู่นี่ แล้วน่ะจับหางเตียงรูปรถ
อันนั้นนะยังวะ
ในนี่จะมันเห็นหรือเปล่า ซ้ำกันกับของเฮา ตัวเฮาเลี้ยงนะกะสิน้อย ตัวน้อยตัวใหญ่ โอ้ย ปลาขาวมน คือเต้นเก่งแท้ เบิ่งแน่ผู้หมานอยู่เด้อจ้า บ่ได้มีปลาเค็งเด้อบัดนี้ มีแต่ปลาเลี้ยงลง ปาดโถ ปลาซิวกับปลานี่ ปลาตะเพียนพี่น้อง มันแล้วยามนี่นะ มื้อก่อนนะข่อยคิดในให้หน้าข่อยมื้อปิ้งเบิ่งนะแซ่บอยู่เด้ หักซังแต่มันก้าง ตัวซ้ำหมู่นี่แหละ ก็สิใหญ่กว่านี้อยู่ ตัวน้อยก็มี ปลา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวพุ้น เห็นมันลอยในเทิงน่ะเนาะ ปลาเลี้ยงลง หมานปลาเลี้ยง บรรยากาศเนาะ ช่วงนี้ยังสีเขียวขจีอยู่กับทุ่งนาเหลืองๆ พี่น้อง นี่สอนหันมักดอกอันนี้ แต่ก่อนนะ หลายหลายมันเป็นทุ่งเลยแหละเนาะ แต่บ่ฮู้เขาเจ้าเอิ้นดอกหยังฝั่งไทย บ้านซอนเอิ้นดอกหญ้าปลาดุก บางดอนที่มันเกิดถี่ๆ นะมันงามเด้ มันสิเป็นป่าอยู่ อันนั้นสะบุญแล้วกำลังเลี้ยงงัวอยู่พู้น ชุมเพิ่นเปลี่ยนมือกัน เฮาสิมาลักยามรอบลุงเลินพี่น้อง ก็บ่เชิงว่าลักดอกเนาะ ยามเบิ่ง เสียงสดสวดอยู่
เสียงเต้นอยู่ ชวดชวดบอกแล้ว
หัวเสียงเต้นรวบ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  นี่ค่ะ คิดว่าให้เจ้าออกมาในครั้งนี้ นี่จ้ะ รอบหรือว่าอิหยังเกาะ
กับดักปลา เดี๋ยวดูปลาซิวนะ เป็นแพอยู่นะ
อยู่ในหลุมนะก็เห็น มาลุ้นกัน เออ เราเทออกมาแบบนี้บ่
เราออกแบบนี้
เราเสาออกมาอย่างนี้
นี่เนาะ บ่หนานี่เราสิเสาออกมานี่
ลุ้นเด้อมันสิมีจักตัว เบิ่งเรา DIY เราเฮ็ดโอโลยรอบป่า มีจักตัวว่าสองหากับเห็น
ไม่ใช่
อันนี้ยุ่มไว้ นี่พี่น้อง กะปูมันออกมาในอันง่าเราสิบ่หักบ่วะ
เอานี่
นี่เบิด เบิดแล้ว
ปลาลงละ
ฮะ มันกำลังลง ลงเร็วลง อุ้ย ปลาคอไปแล้ว พุดพุดพุด คุบนี่
เบิดแล้ว เหลือแต่กะปู
ตัวเดียว โอ้ย ลำบากลำบนพอดีเนาะ
เนี่ยเด้
กะปูอยู่ไหนเนี่ย บ่เอาก็อย่า
อย่านะ
หอยกับเขาเด้อพี่น้อง
มัดเมียแล้วนะแม่มัน